รับสิ
เอออีเดียมเขาเป็น
เต็ม
feel นี้อยู่แล้ว
ระดับสายไอทีตัวฉกาจ
อ่ะกดใหม่แล้วกดใหม่แล้วลองสิ
มั่นใจในตัวว่องไว
แนวอะไรใหม่
You are the best
ตัววิเคราะห์ก็เป็นในมือถือป้าที่เป็นคนวิเคราะห์ เออ
อ้าวมัมกดไปเองหรือว่ามีอีฟี่ด้วย
อะไรอ่ะ
ออกกำลังเข้าใหม่เหรอ
ไม่ stream ใหม่
ไม่หมายถึงตอนเนี้ยมัมกดเข้าเกมไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ทำไมอ่ะ
ถามเฉย
สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะพิงไปอัปเดตใน TikTok เร็ว แล้วฝากดูใน YouTube ด้วยว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมยัง
โอ้ยไม่ชอบแบบนี้เลยอะ
ๆ YouTube กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
แคบ
โอ้ยไม่ชอบอ่ะ
ด่านเลยกูไม่ชอบด่านมืดๆด่านจังไรอย่างนี้เลยอ่ะ
แบบแคบมาก
เออ อุ้ยมีซอมบี้ด้วยแปลว่าตัวนั่นน่ะดิ
เพราะถ้าเจอตัวที่เป็นแบบว่าสัก
แถบแถบแถบ
เอาเหรอ ทำไมมีเสียงซอมบี้วะ
มีแถบมันเป็นแมปมันไง
แมปมันแมปแดกคูนซิตี้ไงใช่ปะ อ่าไม่เจอวาเลียมห้องไหนวะ
ไม่ได้เจอนานมากก็แถบอะไรอีดอก
ไม่เจอเครื่องเลยอะ
ข้างบนเหรอ สักพักกูเหยียบแถบนะเนี่ย เสี่ยวเลยเนี่ย เอาก็อยู่ข้างบน ไหนวะ อ๋อเครื่องเหรอ
ข้างล่างหรือเปล่า ข้างล่าง
อ๋อเพิ่งเห็นว่าเราที่ชั้นบน
คุณออมสินย้าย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 
ฝั่งนี้มีปะ หาไม่เจอเลยอะ
เออ
ที่อยู่ข้างล่างปะข้างบนมีปะ อ๋อเห็นละ
ข้างล่างข้างล่าง
มันเห็นละเพื่อนปั่นไปเสร็จแล้วข้างบนอะ
ทุกคน ทุกคนตามไปในบ้านแดงบ้านแดง เอลิสตา stream ที่นั่นชัดกว่า
ฆาตกรหลับเหรอ
ดีแล้ว
<laughs>
อาจจะหาใครไม่เจอเหมือนก็ได้
<laughs> ไม่น่าใช่นะ <laughs> ปั่นจนจะหมดแล้วเนี่ย
Yes
Yes
หรือมันรอห้องนานจนหลับวะ
เออกูว่าเป็นไปได้อุ้ย
จริงแบบ auto อะ
มันอยู่แถวเนี้ย ชั้นสองปะ
อุ้ยเสียง
มันไม่ได้เดินนะ
เหรอ
น่าอยู่ชั้นสองมั้ง
จริงดนตรีลุ้นมาก
ไม่แล้วนี่ไงมันยืนอยู่ชั้นล่างเธอ ฉันเห็นละ
มันเดินไหม ชีเดินไหม
ไม่เดินไม่เดินชีนิ่ง
ชีคัมมิง
AFK อ่ะ
อีรีบปั่นรีบไปอีเย็ดแม่
ตามไฟเลยอ่ะ
รีพอร์ตจบ
เนี่ยเดินมาที่อยู่ในบ้านชั้นล่าง
เออละ เอาอีโง่
มันตั้งใจอีดอก
Yes ถ้าทำเสร็จพอดี
กูต้องฮิวให้มึงถูกไหม
รอเปิดประตูแล้วกัน
อู้แต่ทำไมได้เจอผีเลยเราจะคะแนนน้อยนี่ใช่ปะ
ใช่
แต่นี้มันก็ไม่มีอะไรเล่นอีกแล้วอ่ะ
นอกจากเราเอากล่องเครื่องมือไปถอนเสาอะ แต่มันจะน้อยแบบว่าแถบช่วยเพื่อนอะ
ช่างมันเถอะ ไปเอาตาใหม่ดีกว่า
อีกสักตาเหรอ
อืม
อะดรีนาลีน อะดรีนาลีน วันชาติ
เฮ้ย
เอ้า
อุ๊ยมันเล่นแบบนี้ มึงรีบออกเลย
มันรอเราใช่ไหม
แต่ประตูปิด <laughs>
อุ้มแล้วมึงไป
อีนั่นอยากเฮานัก
อุ้ยอุ้ยกูออกทันไหมเนี่ย ออกทันไหมเนี่ยกูออกทันไหมเนี่ย
Dancing to I'm dead Dancing to I'm dead Dancing to
ล็อกประตูไหมเนี่ย กูออกเลย
อีนั่นตายฟรีเลย
I'm dead เออเฮานัก
<laughs> กูออกเลย
ไม่มันจะทาง
กูดู
AFK ได้ไงเพราะเพื่อนยังเหยียบแถบมันอยู่เลยนึกภาพออกไหม
อ
น่าจะกลาง
ืมมีหลักการมีหลักการ
อืม
อยาก
หี
อีด้านอยากล่อนักกูดูสิ กูดู perk เลย
โอ้โห
โอ้โห no one escape from the day yes <laughs> yes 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 เหรอ
Yes
นี่ นั่น
What the fuck was that <laughs> อีนั่นงง
ว่าจะบอกว่า อยากเล่นเองนัก
เป็นไงล่ะ
Why did you guys leave เอ้า
อ้าว
Are you stupid
แล้วมึงกูจะอยู่ทำไมมึงจับอ่ะ
เออ
อืม
เออแล้วมึงเดินไปให้เขาตีทำไมอะ
มันบอกว่า
<laughs> ความผิดกูเหรอ
อีกตาหนึ่งแล้วกัน ไม่สนุกเลยอ่ะ
ฆาตกรมันแก่งเวอร์
เราฟาดเราทีเดียวถูกไหมล่ะ
มันมีโนวันมาเลยอ่ะ
ก็เพื่อนถึงมันถึงไปเหยียบแถบไงถ้ามันไม่กลางเองมันไม่มีทางหรอก ดีนะไม่เป็นกูเมื่อกี้เกือบจะไปเล่นกับมันอยู่
อืม
กูเดินออกมาละดีนะกูเกือบกลับไปละตะเกีย
เอาแมวมาดีกว่ากูกลัวละ
อื้อหือตำนานเหรอ
เอาแมวเปล่า แมวเวอร์
เฮ้ยยะ
น่าเบื่อมาก Apple Watch
มันไม่มีอะไรใหม่
พูดนานจัง ใครที่ดูอยู่นะคะในตอตอนะคะ อย่าลืมไป ฝากกด ติดตามใน
มันแดง
เลยูด้วยนะคะ
<laughs>
ในแอปสีแดงด้วยนะคะ เพราะมันจะชัดกว่า
ใครที่ ใครที่ติดตามก็ขอให้สวยขอให้รวย
อืม
อ่าเปิดมาเท่าไอ้นี่เลย SE เท่า AirPods
ใครที่อวยก็ขอให้
คม
อ่า Ultra 3ก็เท่า iPhone หนึ่งเครื่องไปเลยสิคะ
12,000
อืม
เออ799 คูณ 31
โอ้ยแบบแต่ละอย่างแต่ละสิ่งกูไม่เคยจะเจอแบบกูไม่เคยจะ
24,000
เห็นก็
เจอแบบ
อันนี้เอเลี่ยน
เช่า iPhone ไปเลยสิคะ
บ้าน
อันนี้ map เอเลี่ยน
เออนะ Apple Watch Ultra 1เรือนได้นี่เลยนะคะ iPhone 1เครื่อง อุ้ยมันมีเห็นออร่า มึงมันเห็นออร่า
อ๋อลงออร่าเหรอ
กลัวบิดเบือนมา
อ๋อออรงอุ๊ย
เรียบร้อยกูเละ กูแยกละใครอยู่ใครอยู่ตรงนั้นก็
อุ๊ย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 เหี้ยไมเคิลไมเยอร์อีดอกไม้หย่อยไม้หมอยไม้หิน
เอาละซ่อนไม่มิดละมันเห็นออร่า
มึงแล้วชีมาแบบเงียบๆเลย
ใช่ใช่มันเดินตามขึ้นไปมันกำลังขึ้นเครื่อง
ชีคัมมิ่ง
กูรอช่วยเพื่อนก่อน มันอยู่ไหนแล้ววะ
มาละ iPhone Line Up
เม็ดด้วยนะเดี๋ยวไอโฟนอาจจะเปิดจะพูดนานมาก
เขารู้ว่าคนรอว้าย เฮียโอ้ยทางตันโอ้ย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  I get him hard
อืม
เฮ้ยทำไมมีกรีดอ่ะ
ธรรมดา ธรรมดาหน้าตาเดิม
ใช่หน้าตาเดิมเขาบอกอยู่
Can't read my can't read my
ตามหลุดเป๊ะเลย มัมจูอยู่ตรงนี้เหรอไม่ได้บอก <laughs> มันดึงหลังหนูจะเครื่องเลย
อ้าว จบ
เรียบร้อย
I get him hard show him what I've got
เรียบร้อยมัมแกงค่ะ
มึง ทำไมกู
ไม่ก็ไม่ได้บอกนะ จูอยู่ไหน มันดึง
ที่ไหนกันน่ะ
มันดึงกึกไปเลยอ่ะ
ไม่ชอบเลยไม่รู้เรื่องเลยว่ามันอยู่ไหนอะ
<laughs>
แล้วนี่หะ
ไม่อยู่แถวนี้นะ
อีก้าวห่างนี่คือ เซอร์ไอ killer เห็นปะ
เออเอฟเฟกต์เด่นเวอร์อะ
เออ
มาดูกันว่า120 เฮิร์ตซ์ไหม
กูลอง
เหมือนมันอยู่แถวนี้เลยอ่ะมันไปละ
อืมเปลี่ยนเป็นจอ 6.3
เออมันอยู่มันอยู่มันดัก เอาละกูขิดแน่ มึงมันดัก
ว้ายได้120เฮิร์ตซ์
เออโปรโมชั่น
Motion หมายถึง motion
มึงกูกำลังจะเฟสสอง
เพื่อนมันอยู่ตรงนั้นนี่
ใช่มันไล่มันเฝ้ามา ไม่มีใครมาเลยอ่ะเพื่อนไล่เล่นให้อยู่
ชิบหายละ
หนูกำลังจะเฟสสองละไม่ทันละ
ล็อกเครื่องอะ
เรียบร้อยเฟสสอง คิด
อุ้ย
งงมาก มึงมันเฝ้า ชิบหาย
โอ้ยมันเฝ้าไอ้ดอก
มาใกล้ๆได้เพราะว่าหนูมันในนี้ได้หลุดได้มั้งถ้าวิ่งเล่นๆใกล้ๆจะ <coughs> ถ้ามีคนวิ่งเล่นใกล้ๆอ่ะมันไอ้นี่ได้
เนี่ยเห็นไหมเห็นออร่าไหม
ทำให้หลุดได้ใช่ มาเล่นใกล้ๆหน่อยมาเล่นใกล้ๆหน่อย เอาผีลากมาเล่นใกล้ๆอ่ะ <laughs> ดูนะ
ไปเหอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะล้ม
กูเอาเอง
หนูรับให้ ไม่ทันละอ๋อ
ไป ใช้ชีวิต
มาดิ มาดิ
โอ้ยอยากหิวมากเลยอ่ะ
มึงเอากูเลยกูยังไงกูก็ตายอยู่แล้ว มาเลยไปช่วยมัมไปช่วยมัมกูกำลังจะตาย
กำลังสปรินไป
เรียบร้อยกูตายละไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มันโมลิอือหืออีเหี้ยนี่เอาโมลิมาเลย
โมลีแดงเหรอ
<laughs> กูเฟสสองไง มันโซน เอามาเราดูแอปเปิลกัน
I hate you call มึงมันมาแน่
คือกูร้องดังมากตัวกูร้องเฮียอะไร
เธอใส่16 คอ AI มา Neural Core แหละแต่เธอมี AI หรือยัง
<chuckles> มีนะภาษาอังกฤษ
เธอใส่มา <laughs> เธอมี AI แค่ไหนใส่มาเยอะ
มันใช้กับ ChatGPT ไม่ใช่เหรอ
อืม เธอยังไม่มีของตัวเองไงมัน ถ้ามีของตัวเองมันจะเลิศเลย
มีนะ AI อ่ะแต่ใช้กับภาษาอังกฤษที่มัมกับหนูใช้อ่ะ
สแกนกรรมอะเหรอ
อืมสแกนกรรม
<laughs> น่าจะแรงเท่าไหร่น่าจะแรงเท่า18 Pro ป่ะ
อ่ะ เออ18 Pro
ชิปอะ ไม่ชิปมัน A19 ไงบอกว่าแรงกว่า A18
18 Pro 20อืม
20% มันเขียนว่า18เฉยๆอะ20แต่ถ้า
This goodbye
ก็น่าจะพอๆกับ18 Pro ป่ะ
น่าจะพอๆกับ18 Pro เออถูก
อืม
มึงดูให้หน่อยดีว่ามันอยู่ไหนดูของเพื่อนให้หน่อย
ChatGPT Integrate with Siri นี่เหมือนเดิม <laughs> เวอร์เวอร์
ไม่ว่ามันเฝ้าอ่ะ
มันเฝ้าเหรอ
ไม่รู้ กูดูทรงมันน่าจะเล่นเหมือนเดิม
อืมชีมีแบบว่าคล้ายๆ Circle to Search นะที่ชีทำตะเกีย
มันไล่มาเหรอ
<laughs> แอบเหมือนอยู่นะ
เออ กูได้ยินเสียง แต่กูไม่เห็นตัวมันน่าจะอยู่หลังว้าย
โอ้โห เรียบร้อย
ไป
มันเล่นเฝ้าอ่ะ
มันรอโมลิอะดิ
อืม
อืม ถึงแม้ว่าจะมีจอ120เฮิร์ตซ์แต่ใช้ได้มากกว่าอันเก่า8ชั่วโมง
ชิปใหม่อะ
เอาเหอะ กูเอา iOS มานะ แบตกูจะหมดตลอด
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวว้าวเลิศเลิศเลิศ
อุ้ยอีเลียม ไม่โดนกูด้วย เลิศ
ไป กูจ้าอีตะของเหงานี่
อีเหี้ยนี่มันเล่นเฝ้าอ่ะมันจะไปสนุกได้ไงล่ะมัน
ชอบ
ไปหามัมละมันไปละมันไปละมันไปละ
จะมาเพื่อโมลีอย่างเดียวหรอ
อุ้ย
โดน
มันเอากูแน่
ไม่ทันละแทงหลังหมดเพื่อนแตกมันไม่เอาเพื่อนด้วย
มันจะมาโมลีฉันไง
อืม
มาละ
อืมก็ปล่อยมันโมลีไปเลยค่ะ
เฮ้ยมันฟันหนูมาวิ่ง
โกยแซบอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ย
เอาเหอะกูเราไม่ชนะละป่ะ
จริงมันฆ่าไปเลย
อืมมันมาเพื่อโมลีอ่ะ <laughs>
กูยอมอะ
มันไม่ได้มาทำอะไรมันมาเพื่อโมลีเราอ่ะ
จบอะมาฆ่ากู ไปฆ่า
อยากโมลีนักให้มันโมลีไป
เอ้ย
เอออยากโมลีนักโมลีสิ
ฆ่ากูสิจับกูสิอุ้มกูสิ
เออโมลีกูเลย
อ่ะฆ่าซะกูรอดูอยู่อ่ะ
เออเอา
ไม่ค่ะ
เอาไม่โมลีด้วย
เล่นเมจิกไอ้ควายไอ้ฝรั่งขี้นก
มันจะวางมันจะให้หลุด
ไม่มันจะโมลีทุกคน
อ๋อมันจะแขวนมึงก่อน
มันจะโมลีทุกคน
มันจะแขวนมึงให้ครบก่อน
เออ
<laughs> มันเดี๋ยวดามันจะให้ช่วยอุ้ยมันโมลีเลยเรียบร้อย นั่นมันจะให้ช่วยอีเลียมึงเตรียมโดนโมลีเลย
อ่ะ
ไปอยากโมลีนัก ไม่เอาด้วย
เอ้า ฆ่ากูสิ
<laughs> ไม่เอาด้วย <laughs> ไม่สวยพอเหรอ
กูจะรอ กูจะรอมึงตรงนี้ละกลาง กูจะอยู่เป็นเพื่อนแม่
เขาบอกว่า first time นะคะเซนเซอร์ปกติจะเป็นขนาด4ต่อ3จะเป็นตอนนี้เป็น 1ต่อ 1
อีอะไรยา อีอะไรยามึงตายเองกูไปทำไมเนี่ย
แสะ
<laughs>
มัมอะไม่รอรุ่นธรรมดาหรอกมัมรอรุ่นโปร
ใช่ทุกคนเขารอรุ่นโปรหมด
รู้สิรู้ดีนี่
อีนั่นก็ยังไม่ให้มันฆ่าอีกเนาะมึงแบบวิ่งวนมึงให้มันฆ่าเถอะ
อ๋อเขาบอกว่ากล้องหน้าเป็นเซนเซอร์ square มันเลยกว้างขึ้น
พอเราต้องพูดว่าอะไร yes
ปกติเขาใช้4ต่อ 3
อ๋อมันทำเหมือนอันเนี้ยมันทำเหมือน
ซัมซุงเหรอ
มันไม่ยอมฆ่ากูอีกมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัส
เออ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 ที่มันจะปรับหน้าจอให้มันขยายเองอ่ะเออ
ใช่ไหม ปรับได้อีก อะไรสักอย่างสักรุ่นน่ะน่าจะซัมซุงมั้งไม่รู้อะ
เอาเข้าไปเสียเวลากันอยู่นี่เล่นกันอยู่นี่
<laughs> ปาควันดิให้เพื่อนปาควันสิ สักหนึ่งแมตช์
วันกูหมดแล้วเนี่ยมึงฆ่ากูสิอะฆ่า มึงไม่ฆ่ากูอีกโอ้ย
ไอเรียนปาควันสิ
มึงว่างเหรอ
สโมกบอมเออสโมกบอมเลย
มาวงกูหมดแล้ว
เอามันได้ครั้งเดียวเหรอ
ไม่ช่วยอีแม่หนึ่ง ช่วยมึงอีกหนึ่ง
<laughs>
ฆ่าสิอะ
ไว้อะไรให้มัมเวอร์เหยียบศพมัม
เอออะตีเลยไปตี อืมอ่ะไป
โมลิเลยอ่ะให้มันจบ
เอา
<laughs> มึงเป็นผู้ถูกเลือกก็ไม่น่าจะได้ออกหลุม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนมาก16 ธรรมดา
โอ้ยจีให้256เริ่มต้นเว้ย นี่ไง ปกติให้128
เออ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 ถูก
อุ้ยอาฆ่ากูสิอะ อาฆ่ากูเลยจบไป อืมแค่นั้นแหละ
เออจบให้มันจบนะ
ที่จริงกูหนีที่จริงกูหนีมาได้อยู่นะมึงเมื่อกี้ตอนมันโมลีอ่ะ
เออ
เกี้ยวเลยอ่ะ
จะเหนื่อยละเดี๋ยวมันก็มาโมลิ
กูแค่ยอมมือเฉยๆเฮียมึงไม่ได้เก่งค่ะไอ้สัตว์เออ
มึงแค่เฝ้าค่ะ <laughs> มึง
มึงไม่ได้เก่งค่ะไอ้เฮีย
มาเพื่อโมลิค่ะ โอ้เป็นเอาเห็นออร่ามาเลยอะ
ภาษาอะไรของมึงตัด
ทุกคนในต่อไปตามใน
คุย
มาแล้ว
ไอ้นี่นะ
เอามาอุ้ยบางมากแอร์ปะเนี่ย
เออไอ้เฮียบางไปปะ
แอร์ แอร์มาก่อน
แอร์ปะเนี่ยบางเกินอะ
หันมาบึ๊บเร็วๆโอ้ลอยอีก
มัม หนูต้องไปละมัมต้องเล่นคนเดียว
ทางเย็ด เออเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยว
เกลเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ตื่นนะ
ไหนอะไหนอะ อาบน้ำก่อนพรุ่งนี้มีเรียนเช้า
วิแต่บางอยู่นะ เงาด้วยอะ
ที่บอกว่าบางกว่า AirPods ไม่ใช่อะไรนะ ที่เอาไว้เล่นเพลงอ่ะ
iPod
iPod
เออบางกว่า iPod อีก
อยากเล่นด้วยโว้ย
ไม่ iPod บางมากรุ่นสุดท้าย บางนะถ้าวัดจากส่วนที่บางแต่ถ้าวัดจากโมดูลกล้องเนี่ย <laughs> หนาสนั่นเลยนะ
เธอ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 นั่นแหละ
ไม่พอใส่เคสอะมันก็หนาเว้ยเพราะว่าเห็นว่าโมดูลกล้องมันหนา
ใช่แหละ
พอเคสมันก็ต้องถึงกล้องไง